วันที่ 8 กันยายน 2566 สวัสดีครับ วันนี้ลุงเจอของขวัญถูกใจ มันลุงลืมไว้อะทิ้งไว้ชั้น 2 ของบ้านขึ้นไปทำระบบโซลาร์เซลล์ นะครับไอ้ตัวนี้ลุงจะไปตากแดดเพื่อให้มันชาร์จไฟ เพราะว่ามันมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้ มันเป็น dual power นะครับ คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ได้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ นะลุงเพิ่งถอดมาจากในเครื่อง เพราะว่ามันหมดอายุแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าแบตเตอรี่ตัวนี้มันเสื่อมมาก ไอ้แผงตัวนี้มันก็ไม่มีประโยชน์นะ ถึงจะชาร์จไฟเข้า ก็เก็บไฟไม่อยู่ มันต้องผ่านแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็เลย เอามาทำความสะอาดฝุ่นจับเขลอะเลยนะ มองแทบไม่เห็นอะไรฝุ่น ก็ใช้กระดาษทิชชู่ชุบแอลกอฮอล์เช็ดเอา นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ลุงซื้อมาจากของถมนะ แกน Casio เดี๋ยวในกล้องไมโคร FX 3600 PV นะเป็นโปรแกรม FX นะก็คือรุ่นนี้สามารถจะโปรแกรมได้ คำนวณในการใช้โปรแกรมได้ โปรแกรมก็ในการกดหน้ากดคีย์นะครับ กดคีย์ที่ บริเวณนี้นะครับ แล้วให้มัน run โปรแกรมได้เลย ใช้ในการ integration ได้นะครับทำนองนี้นะ ถือว่าดีมากในยุค เมื่อ 18 ปีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวนี้อายุการใช้งานมา 18 ปีแล้วนะครับ แต่ลุงไปทิ้งไว้ที่ชั้น 2นี่ประมาณ น่าจะประมาณ 4 ปี 5 ปีแล้ว <laughs> นะครับ ฝุ่นจับเขลอะเลยนะครับ ก็ มาทำความสะอาดด้วยการใช้กระดาษทิชชู่ชุบแอลกอฮอล์เช็ดเอา ไอตัว แป้นกดนะครับ แล้วก็ตัวสีสแตมป์ต่างๆ ก็ยังดูชัดเจนดีทุกอย่างนะครับ เป็นเครื่องคำนวณทางวิศวกรรม และทางวิทยาศาสตร์ หรือ Scientific Calculator ที่ดีมาก ยี่ห้อหนึ่งแล้วก็รุ่นหนึ่งในสมัย 18 ปีที่แล้วนะ ลุงซื้อมาจากคลองถมในราคาที่ถูกมาก เพราะมัน made in มาเลเซียนะครับ เขาขายไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็ ซื้อมา ตั้งแต่วันที่เดี๋ยวก่อนนะครับดู วันที่มองไม่ค่อยจะเห็นนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส นะ วันที่เดือนมกราคมนะครับ มกราคมมกเห็นไหมตัวสีแดงๆนะครับ มกราคม ปี 48 2548 แล้วก็ made in มาเลเซียนี่ made in มาเลเซียข้างล่างเนี่ยครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ made in มาเลเซีย แล้วก็ เนี่ย มันมีสติ๊กเกอร์เป็นทรัพย์สินของบริษัท ลุงนะ ลุงก็เลยเอามาถอดเอาถ่านออกมานะครับ เนี่ยถ่านตัวเนี้ย มันหมดอายุ ถอดมาแล้วนะก็จะเปลี่ยนถ่านแล้วก็ใส่กลับคืนใหม่ๆเพื่อจะให้มันใช้งานได้ใหม่ 18 ปีนะครับถ้ามันใช้งานได้ก็เป็นเรื่องที่ terrific เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะ <laughs> ถูกใจลุงมากนะครับคือแทนที่จะเป็นเศษขยะไปแล้วคนอื่นก็อาจจะโยนลงขยะไปแล้วนะ แต่ว่าลุงถอดไปดูแล้วข้างในนี่วงจรยังสะอาดอยู่เลยนะครับยังไม่มีปัญหาอะไรเลย เพียงแต่ว่าพลังงานมันแบตเตอรี่มันหมดเท่านั้นเองนะครับ ดีใจมากถือว่าได้ของขวัญที่ถูกใจสำหรับเดือนกันยายน เดือนนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะความสุขเล็กๆน้อยๆของคนแก่นะครับคนแก่เจอของถูกใจไปค้นมาในบ้านเนี่ยอะไรที่มันฟื้นคืนชีพได้ เราก็จะชุบชีวิตมันใหม่นะครับ ก็เป็นความสุขของเราแล้วไม่ต้องไปซื้อหาของแพงๆนะครับ สวัสดีครับ